กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมแอปนะครับวันนี้ก็มีเรื่องที่ต้องมาซ่อมกันอีกแล้วนะนั่นก็คือเจ้าไม้ตียุงที่เห็นเนี่ยนะปัญหาที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับนั่นก็คือเวลากดใช้งานเนี่ยไฟมันไม่วิ่งมานะครับก็เลยจำเป็นจะต้องรื้อดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับถ้าหากเราเข้าใจเดี๋ยวเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่านะฮะก่อนที่จะเริ่มลงมือนะครับใครไม่รู้นะครับไม่แนะนำให้ทำนะฮะเพราะว่าอันนี้มันเล่นกับไฟไฟมันแรงนะครับเดี๋ยวโดนดูดอาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตได้นะครับแต่ถ้าอยากจะศึกษาก็ดูกันต่อไปนะมันง่ายมากในเรื่องที่ผมจะมาแก้วันนี้นะฮะเจ้าไม้ตียุงที่เห็นอยู่ตรงนี้นะผมได้ทำการถอดเอาแบตเตอรี่เก่าออกไปแล้วปัญหาที่ตรวจพบนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวสวิตช์ที่เวลาเรากดปิดเปิดเนี่ยแหละมันยุบตัวนะครับมันไม่เด้งกลับคืนก็แสดงว่าสวิตช์ได้อำลาโลกไปแล้วนะก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะเสียที่จุดนี้ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ผมเห็นมาดังนั้นนะครับผมก็เลยทำการจะเอาสวิตช์ตัวใหม่นะครับมาใส่กลับคืนไปนะครับก็ขอให้มันตรงรุ่นละกันนะครับมันก็จะได้ใส่ง่ายแต่ของผมไอตัวปุ่มที่มันเป็นพลาสติกข้างบนเนี่ยมันหายไปผมก็เลยจะต้องไปเอาไอ้สวิตช์ที่มีก้านยาวสีดำนะครับยื่นออกมาแทงออกมาจากรูที่ของเปลือกพลาสติกอะครับมันจะได้สามารถกดถึงได้นะฮะก็แค่เอาหัวแรงนะครับมาบัดกรีเอาเจ้าตัวตะกั่วให้ร้อนแล้วก็ดึงเจ้าตัวสวิตช์เก่าออกแล้วก็เอาเจ้าสวิตช์ตัวใหม่ใส่ลงไปนะครับแค่นี้ไม่ได้ยากเนาะ หลังจากที่ผมเอาเจ้าตัวแบตเตอรี่เก่าออกไปนะครับผมก็หาแหล่งการจ่ายไฟใหม่นั่นก็คือเจ้าตัวอะแดปเตอร์ของที่ชาร์จมือถือนะครับซึ่งก็จะใช้กำลังไฟกระแสตรงเนี่ยขนาดที่ห้าโวลต์นะฮะก็ต่อเข้ามาที่ขั้วบวกและขั้วลบของแผงวงจรเจ้าไม้ตียุงตัวนี้นะฮะก็ดูที่บนแผงครับเขาจะมีเขียนไว้อยู่ว่าจุดใดเป็นจุดบวกจุดใดเป็นจุดลบนะฮะก็ต่อให้ตรงตามขั้วก็แค่นี้ฮะ เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปผมจะทำการ test ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงไหมนะครับ ก็เดี๋ยวให้สังเกตดูที่จุดแดงๆตรงกลางของไม้นะฮะ ผมจะกดแล้วมันจะมีไฟขึ้นนะครับ สีแดงก็ถือว่าทำงานได้ จากนั้นผมก็จะลองเอากรรไกรนะครับ ซึ่งมีฉนวนนะครับ อย่าเอาเหล็กตรงๆนะครับ เพราะว่าไฟที่มันวิ่งออกมาเนี่ยมันถูกการเพิ่มมาแล้วนะครับ ซึ่งมันประมาณ สองพัน กิโลโวลต์นะฮะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมยุงถึงตายนะครับ คนโดนก็สะดุ้งนะฮะ เสร็จแล้วผมก็จะประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลอง test อีกทีนึงนะครับ ว่าตอนประกอบกลับเนี่ยมันหนีบสายไฟให้มันหลุดหรือเปล่านะครับ มันทำงานได้ไหม ถ้ามันทำงานได้ก็แปลว่าผ่านครับ อ่า ของผมทำงานได้ตามปกตินะฮะ เปี้ยๆเยี่ยมไปเลย เพื่อนท่านใดชอบนะก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับโปรดติดตามตอนต่อไปคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ สวัสดีครับ